โอเคครับไปอยู่กับผม Z BOSS GAMER NOOB นะวันนี้ก็เราจะมาเล่นเกม Minecraft นะวันนี้เรามาสร้างเรือไททานิกกัน นะ อยู่แล้วนะสร้างเรือไททานิกสร้างยากชิบหายนะบอกก่อน คือรายละเอียดค่อนข้างจะ ยากนะ เห็นหรือยังใต้ท้องเรือผม เติมแต่งอะไรเห็นเปล่าเห็นเปล่าเนี่ย
ขาซอมบี้
อันนี้ก็สร้างยากมากนะครับไอ้ที่เป็นโค้งๆเนี่ย โค้งๆนะยากจริงอันนี้ยากจริง นี่ก็ มันไม่ค่อยเท่ว่ะ เติมตรงนี้อีกบล็อกหนึ่งดีกว่าไหม แล้วก็ทุบตรงนี้ทิ้งดูดีดูดี ตรงไหนวะเนี่ยเติมเนี่ยดีละ เดี๋ยวนะ ดูนะมันเท่นะเท่นะ สวยนะ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ นี่คุณยูกิทีวีคุณจะมาป่วนงานไททานิกผมไม่ได้นะ อันนี้ก็ภูเขาน้ำแข็งนะครับก็คุณยูกิทีวีเขาบอกสร้างนะมันอาจจะดูกากๆไว้หน่อยก็
แล้วทำไมอ่ะ
ไปโทษคุณยูกิทีวีนะครับเขาขี้เกียจ
ไม่เอา
อ๋อมึงจะเอาไหมล่ะ
มาดิมาดิ
ปากแซบหลายไม่ชอบเด็กปากแซบ อ๋อเฮียทำเป็นคันนี่เฮียแดกตีนกูไม่ได้สัส
บอสมาคนเดียวเดี๋ยวตีคุณแน่
มึงมาคนเดียวมึงแดกตีนกูแน่สัส มากระหญิงเหรอมากระหญิงกูไม่ทำหรอก ทำก็เฮียแล้ว ถ้ามึงมาคนเดียวเมื่อไหร่นะมึงได้แดกตีนกูแน่สัส
มาที่มาที่มาถอกมาถอกมาถอก
มึงแดกตีนกูแน่ บอกแค่นี้ไม่พูดเยอะมันเจ็บคอ <coughs> เจ็บคอของแท้ของแท้ 1,000,000% มาที่มาที่เฮียมาที่ จะเก่งหลายไม่ชอบ
แต่จุนชอบแต่โทษที
ยูกิเขาอยากออกช่องนะ
ไม่มีไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวท้ายคลิปก็สปอนเขาหน่อยนะ แล้วในตอนคลิปเขาเนี่ยคือไม่มีกูอยู่ในนั้นด้วยนะประเด็นหลักสำคัญ
ก็สำคัญเลย สำคัญ
ผมจะสร้างตั้งแต่ตรงนี้ก่อนนะ
ด้วย
ถ้าใครอยากจะสร้างเรือไททานิกแต่สร้างไม่ค่อยเป็น ดูคลิปนี้แล้วคุณก็ไปสร้างเองซะ
บอกสวนได้ดิรออะไรวะ บอกสวนดิ
มันก็ทำเองสิมึงเห็นไหมล่ะเห็นแหกตาดูดิแหกตาดูดิมึงแหกตาดูดิ
ไม่เห็นน่ะ ไม่เห็นครับไม่เห็นครับ
ไอ้ชิ้นนี้อยากแดกตีนไอ้เหี้ย มาดู
ตกปลาต่อแล้ว
มันต้องพูดมากกับมึงอะ นี่อะครับก็เป็นท้องเรือนะคือแม่งโคตรยาวใหญ่
ได้ชิได้ปลา
เดี๋ยว เรือแม่งดูใหญ่ชิบหายดูว่ะ เพราะฉะนั้นต้องเติมบล็อกดำอีกโคตรเยอะมหาศาลไก่กอง สูงประมาณไหนวะมัน นี่โอเคโอเคอีกบล็อกหนึ่งโอเคเลยโอเคโอเคนี่สูงมานี่นะพอดีแล้วนี่ โอเค เพราะว่าเราต้องเน้นความสูงว่าในไททานิกมีโคตรหลายห้อง มึงจะโดดน้ำทำไมมันเสียงดัง
แล้วไงอ่ะแล้วไงอ่ะ
ไม่ทำคิดมึงไป ไอ้
ขอโทษครับ
ดีมากมึงรู้ตัวก็ดีแล้ว
คิมจิ
เอ้ยนั่นมันคีโมจิคีโมเจอเหี้ยอะไรเนี่ยกูไม่รู้จัก กู
รู้จักเปล่า
รู้จักแค่ยาเมเตะ ยาเมเตะ
<laughs> รู้จักเฮนไตเปล่าฮะฮะฮะ
อีไตเนี่ย
เฮนไตอะเฮนไตหนัง
ไม่รู้จักเขาไม่รู้จัก
เกินไป
รู้จักแต่เว็บไอเนี้ยเขาเรียกว่านะ ไอ ไม่พูดดีกว่าไอ้เหี้ย
อุ้ยเจ๊ อะไรครับวะ
น่าสมเพชว่ะ
เกือบตายฮะ
ตายซะมึงอะ
นะเก็บของอยู่ดิ เดี๋ยวควาย
แม่งไอ้เหี้ยทำเสียงดังรบกวน
มึงนะ มึงนะมึงนะมีใครเก็บของอ่ะ
กูกำลังเก็บอยู่ไอ้สัตว์
เอาของมาให้หมดเลยนี่ขาตาย
แล้วมึงจะเอากู บอกนะกูจะให้คนดูดูนะไอ้เหี้ยแม่งเด็กปากแซบเลิกติดตามมันนะไปเลิกไปติดตามมัน
ขอโทษครับ
ดีมากไอ้สัตว์อย่าเก่งแต่ปากหลายกูไม่ชอบ
เก็บของตุนก่อนเด้อ
เอาไปขยะขยะของกูมานะมาตรงนี้ตรงนี้ เนี่ย
อะไรทำไมวะ
มึงมาเอา มึงจะเอาหรือไม่เอา
เอาอยู่แล้วแหละ
ไอ้เหี้ยอย่าพูดมากหลายกูไม่ชอบ
แต่ตุนชอบอะ
อ่ะ
มาจุดหายไปไหนฮะ
เนี่ย อยู่ในกองเดียวกันน่ะ
ไม่เจออะ
ตรงเนี้ยมึงหันหลังมาไอ้ควาย
ไหนวะ
เนี่ยรวมกันเป็นหนึ่งเดียวน่ะ
<laughs> เนี่ย
จะดูแล้วมันก็สูงไปนะ
ตกปลาต่อ ตุนนั่งตกปลา ริมตลิ่ง
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง ช่างน่าเศร้าที่ไม่ได้ปลาสักตัว ไม่อัดแม่งเลยไอ้เหี้ย